สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ อยู่กับผมรังสรรค์ออนทัวร์ Channel เช่นเคยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ผมก็เดินทางมา เข้ามาส่งกระเบื้องนะครับเลทเดียว <laughs> นะเลทเดียวเลทสุดท้ายนะครับ ที่เมื่อวานเรามาส่งไม่ได้ เพราะว่าเขาปิดนับสต็อกนะครับ วันนี้ก็ มาถึงที่ลงแล้ว แต่ต้องอ้อมไปนู่นนะ อ้อมไปข้างหลัง แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าไหม แต่ไม่เห็นมีรปภนะ ผมว่าจะลองขับอ้อมไปดูนะครับ ว่าตรงนู้นมีรปภหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะไปได้นะทุกคนเนี่ย มีคนเดินมาเข้าห้องน้ำอยู่ ก็น่าจะมีรถไปจอดรอแล้วแหละ น่าจะเป็นรถของเขาอะ ของที่เขามาส่งเป็นรถพ่วงนะครับ ของเรามาลงพาเลทเดียวเองนะ บางทีก็อาจจะขอเขาลงก่อน ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยยอมหรอก <laughs> หมายถึงรถด้วยกันนะ บางทีเขาไม่ค่อยยอมไม่ค่อยอะไรนะครับ ตอนนี้6 โมงแล้วนะ6 โมงพอดีนะครับ ผมก็เข้ามาทันติดเวลาพอดี เมื่อวานเสร็จจากโรงไฟฟ้าผมก็วิ่งออกไปเลย ก็ติดเวลาแหละ แต่ว่าขาออกเจ้าหน้าที่เขาก็อารมณ์อร่วยให้นะครับ ก็เห็นรถมีออกมาหลายคันอยู่ แต่ขาเข้าไม่ค่อยมีหรอก จะมีแต่ รถหกล้อ รถพื้นที่อะไรเงี้ย ที่เขาวิ่งเข้ามา เดี๋ยวลองอ้อมไปดูข้างหลังครับทุกคน น่าจะไปได้อยู่มั้ง หรือยังไง จอดได้อยู่นะครับ อ้าว หกล้อคันนี้แซงผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมแซงเขาอยู่ถลางนั่นน่ะ ออกจากปั๊มมาผมวิ่งแซงเขามา น่าจะเป็นกระเบื้องเหมือนกันแหละครับทุกคน โอ้โห มีรถจอดอยู่แล้ว 1 2 3 ผมคันที่3เฮ้ย ลงที่เดียว แต่ก็คิดยากนะครับ เพราะว่ากว่าจะลงเสร็จ กว่าจะได้กลับ กว่าจะออกไปถึง โรงไม้นะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะ ไกลนะครับ ถึงแล้วก็พักผ่อนครับ นู่นแหละ 8-9 โมงเขาทำงาน ถึงจะ ได้ลงนะครับ เริ่ม ลงแล้วนะครับ คันแรกเป็น เหมือนเฟอร์นิเจอร์นะครับ คันที่สองก็เป็นกระเบื้องนั่นแหละ กระเบื้อง อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ พี่เขาเป็น FC เราอยู่นะครับ ติดตามเราทาง TikTok นะครับ ก็เคยพูดคุยเคยทักทายกัน ผมจำรถเขาไม่ได้ นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นรถส่วนมากจะเวลาเขาเดินมาทักทายเราก็ไม่รู้ว่ารถคันไหนเนาะ นะครับ ผมแซงแกมาตอนแรกอะ่ะ แล้วแกก็มาแซงผมคืนตอน แกเข้าอีกทางนึงไงผมมาอีกทางนึง แกก็เลยได้มาก่อนผม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ได้ลงไล่ๆกันแหละ คนบ้านเดียวกันด้วยนะที่รถหกล้อคันเมื่อเช้าอ่ะ อยู่อำเภอเดียวกัน แต่ว่าคนละตำบลนะ แกลงอยู่นั่นฝนก็ลงเม็ด ปอแปะปอแปะนะครับ อากาศฟ้าไม่เปิดเลย โชคดีที่เมื่อวานเราไม่โดนฝนนะครับ แต่ก็โดน มันครึ้มแบบนี้แหละ แต่ไม่ตกนะ ไม่ลงเม็ดเลย แต่วันนี้เริ่มมีเมล็ดลงนะครับ ไปครับลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เดินทางไป ปักหลักอยู่สุราษฎร์เลยครับ เย็นนี้ขึ้นไม้กลับนะครับ เจ confirm ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว ฝนตก ตอนนี้9:05 โชคดีนะครับ ที่วันที่เราลงของฝนมันไม่ตกนะครับ มาตกวันนี้ก็ถือว่า ดีเลยนะครับ <laughs> เราเสร็จงานแล้ว ตอนนี้รถมีปัญหานะครับคานสอง น่าจะโช้คเสียหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนะครับทุกคน คานสองมันดิ้นแรงผิดปกตินะครับ ซึ่งอาการเนี้ยมันหายไปตั้งนานแล้ว มันเพิ่งมามีอีก ไม่กี่เที่ยวที่ผ่านมานะครับ รถเปล่านะครับ คานสองดิ้นแรงมากๆนะครับ ดังแบบแก้ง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 ตลอดทางเลยนะครับ ก็ หนวกหูหน่อยนะครับ ผมว่าจะไปหาร้านยางขึ้นแม่แรงให้แล้วก็ เอาสเตรัสนะครับ เมื่อกี้มาจอดแวะซื้อข้าวนะครับ ซื้อส้มตำกับ ข้าวเหนียว ก็เจอ FC นะครับ เอาขนมมาให้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับขนมนะครับผม แกขับรถกระบะตามตูดมานะครับ ก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับทุกคน มันสั่นแรงมากนะครับ ตั้ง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 แรงเลย แล้วรถเนี่ยสั่น มันจะทำให้อย่างอื่นหลวมไปหมดนะครับ เอาข้างหน้ารถติด ฝนตกทั้งเมืองภูเก็ตเลย วันนี้ เมื่อกี้เจอไอ้เจ้าโดโด้ด้วย ทีมงานวิ่งกาวกับเสี่ยเอ็ม น้องมันโทรมาตั้งแต่วันก่อนแล้วว่าจะมาภูเก็ตเหมือนกัน มาเจอกันอยู่ภูเก็ตนะครับ โทรมาน่าจะไม่ติดมั้ง น่าจะโทรมาแหละ เพราะมันเจอผมน่าจะโทรมาแหละ แต่ว่าเน็ตผมหมดก็เลย เอาไม่ไปผมไปนะ เมื่อกี้ผมจอดให้แล้วไม่ไปผมไปนะ <laughs> มาถึงปตท.ท่าลงช้างนะครับ ตอนนี้ บ่ายสองครึ่ง แล้ว ทีแรกว่าจะไป ล้างรถ ปั๊มโน้น แต่ทีนี้ อากาศฝนนะครับ ฝนก็ครึ้มอยู่ ก็เลยไม่ล้างดีกว่า เดี๋ยวล้างก็ เลอะอีกนะครับ เอาเป็นว่า นอนนะครับ <laughs> นอนพักนะครับ เอาแรง เพื่อที่ว่าจะได้ดัน ต่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอนอนพักผ่อนก่อน เดี๋ยวตื่นเข้าไปขึ้นไม้แล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ สเต็ปเดิม ตอนนี้เข้ามาขึ้นไม้แล้วนะครับ แต่ไม่ได้เดินจุนจ้าน <laughs> เพราะว่าฝนตกเละหมดเลยนะครับ ตรงข้างล่างเนี่ยเละหมดเลย ตอนนี้ผมอยู่บนรถนะครับ ลงไปเดินไม่ได้เลย เละมากนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นเสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน แต่วันนี้ได้ขึ้นไม้ช้านะครับ ไม่รู้ว่าคนงานเขาไปไหนมา ขึ้นไม้ เกือบ ขึ้น6 โมงอ่ะ มันก็จะช้าไปอีก เวลาเดินทางเวลาพักผ่อนเราก็จะน้อยไปอีกนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ ยังไม่ได้ออกเลย รอ บินอยู่นะครับ พอดีเสมียนเจ๊เขาไม่อยู่ เจ๊เขาทำเอกสารเองอะไรเอง ก็เลยช้าหน่อย ขึ้นไม้ก็ช้าด้วยนะครับวันนี้ จริงๆ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มเนี่ยผมอยู่ปั๊มเครดิตแล้ว ป่านเนี้ยอาบน้ำแล้ว นะครับ น่าจะได้แล้วมั้ง แม่บ้านไปแล้ว
602574ค่ะ
<laughs> เสมียนไม่อยู่นะครับ ปกติสองทุ่มเนี่ยผมจะถึง ปั๊มเครดิต อาบน้ำอาบท่าอะไรเตรียมรถเช็ครถเช็คอะไรเช็คความพร้อมก็ประมาณ1 ชั่วโมง ได้ออกจากปั๊มเครดิตประมาณ3 ทุ่มนะครับ ก็ไปเรื่อยๆ เที่ยวนี้ออกช้านะครับ อันนี้ เกจความร้อนนะครับเผื่อหลายคนยังไม่หายสงสัยตอนนี้มันอยู่ที่โอ้มันเป็นแสงเนาะเนี่ยตอนนี้90นะครับเนี่ยปกติเลย แต่ถ้าผมเปิด เดี๋ยวเห็นหรือเปล่ามันบัง อ๋อไม่เห็นหรอกทุกคน แต่ถ้าผมเปิดพัดลมปุ๊บมันจะดีดขึ้นนะครับมันน่าจะลงกาวหรือช็อตอะไรกันสักอย่าง พอปิดพัดลม ปุ๊บเข็มก็กระดิกกลับมา เลย80ไปครึ่งหนึ่งก็ประมาณ90องศารถวิ่งก็อยู่ประมาณนี้นอกจากขึ้นเขา ดันเนินยาวๆเนี่ยมันจะกระดิกมาอยู่ประมาณ100นะครับประมาณนั้นไม่เกินนั้น ก็ไม่สูงนะครับไม่สูง แห่ ออกจากปั๊มเครดิต 3 ทุ่มนะครับ ไปเดินทางกันจวดจวด ฝนก็ตกปอแปะปอแปะนะครับ นี่ออกมาช้านะถ้าได้ออกมาไวกว่านี้ว่าจะแวะไปเล่นกับนวัดซะหน่อยนะครับ แกรอไม้อยู่รอไม้ฟืนอยู่ปั๊มตรงข้ามกับปั๊มเครดิตแหละ เมื่อก่อนเป็นเอสโซนะตอนนี้เปลี่ยนเป็นบางจากแล้ว ก็ มันดึกแล้วนะครับน้าแกก็คงนอนแล้วแหละเพราะว่าตอนคุยกันตอน 2 ทุ่มตอนออกมาพอดีอ่ะคุยกันแกว่าแกกำลังจะนอน นะครับกินข้าวแล้วอะไรแล้วนะ ก็เลยไม่ได้แวะหา แวะไปเล่นด้วยกับแกนะครับ ทำรถทำอะไรแกก็ช่วยทำนะ อยู่ที่บ้านแกที่ว่าไปทำแหนบเนาะเอาตังค์ให้ก็ไม่เอาแต่ผมมีแผนละรอบหลังถ้าไปทำรถแบบใช้ไฟใช้น้ำใช้อะไรบ้านแกเยอะๆตอนนี้รถแกยางแบบไม่ค่อยดี ซื้อยางให้แก <laughs> เส้นละ1,000 กว่าบาทตอนนี้ถ้าไปทำแบบไอเนี่ยเราก็ดูเอาแบบความไอเนี่ยเนาะ เส้นละ1,000 กว่าบาท 2,000 อย่างเงี้ยก็ซื้อให้แกก็ยังดีนะถ้าเอาตังค์ให้แกไม่ค่อยเอา ต้องบอกว่าเนี่ยยางผมไม่ได้ใช้อย่างนู้นอย่างงี้ถ้าอย่างนั้นนะแกเอา <laughs> เพราะว่าผมให้แกไปเส้นหนึ่งละ ให้แกไปถอดเอาที่ร้านตะเป๋เลยนะครับเพราะว่ายางเส้นนั้นผมก็ เอาประกอบใส่กระทะไว้นะครับว่าจะเอาไว้เป็นอะไหล่ผมแหละ ก็ให้แกไปแล้วนะครับให้แกไป ถอดเอานะครับให้ตะเป๋ถอดให้ ส่วนของผมก็ได้ยางมาเส้นหนึ่งจากพรรคพวกกันนะครับเขาแบ่งให้ได้มาเส้นเดียวเอง นะครับแบ่งกันคนละเส้น เป็นบิดโตน157นะครับถอดจากล้อหน้า ยางปี23นะดอกสวยๆเลยถ้าอยู่ในร้านยางเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3,000 นะทุกคนเส้นนั้นอ่ะ ก็ได้มาคนละเส้นกับพรรคพวกกันนะครับแบ่งกัน ก็อยากได้2เส้นแหละแต่ว่า ก็แบ่งกันใช้นะครับได้มาในราคา 1,400 บาท เหลือเชื่อ <laughs> เหลือเชื่อมากนะครับ แต่ก็ได้มาจริงๆนะครับ เห็น ลงเฟซเล่นๆนะ เห็นนอนนท์มาคอมเมนต์อยู่ ว่ามีให้สักเส้นไหม <laughs> ราคานี้ว่างั้น ก็มันไม่ค่อยมีมาครับ นานๆจะได้มาทีของถูกๆอะเนาะ ผมว่าถ้าซื้อแบบไอเนี่ย ถ้าไม่ถูกจริงๆผมก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ <laughs> ตอนนี้ ตี 5:30ครับ เลยปฐมพรมาแล้ว เมื่อคืนก็นอนอยู่สวีนะครับ มาถึงสวีตอนตี 1มั้ง ถึงก็ไม่ไหวแล้ว ง่วงนอนจัดเลย ก็เลยหลับไปนะครับ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงได้มั้ง ตื่นมาตี 4กว่าๆ เข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วก็เดินทางต่อนะครับ <coughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะทุกคน <laughs> เพราะปกติ ตี 5:30เนี่ยผมก็อยู่ไม่มาแบบอมฤตก็บางสะพานนะครับ อันนี้เราออกช้า ออกจากปั๊มเครดิต 4 ทุ่มเนาะ ซึ่งปกติก็ออกประมาณ 3 ทุ่ม ไม่เกินนะครับ ไม่เกิน 3 ทุ่ม ก็จะพยายามเร่งนะครับ เร่งไปให้มันทันนะครับ เพื่อจะทันแบบเผื่องานมันออกถึงผมนะครับ ผมลงคิวไว้ เมื่อวานผมลงคิวไว้ ผมได้คิวที่ 9 นะครับ งานออกไป 4 คัน แล้วก็ยกเลิกคิวไป 1 คันนะครับ ผมก็จะเหลือคิวที่ 4 นะครับ เผื่อวันนี้มันออกอีกก็จะได้รับเลยนะครับ เผื่อจะได้งานแบบหมูหมูกับเขาบ้างนะครับ เดือนนี้วิ่งงานมารวมเที่ยวนี้ก็เที่ยวที่ 4 นะครับ ถ้าผมไม่กลับบ้านนะ ผมจะได้ประมาณ 6 เที่ยวนะทุกคนนะ ถามว่าทำไมได้ 6 เที่ยว มันดูเหมือนน้อยนะ ถ้าเปรียบเทียบกับคันอื่นบางคันนะครับ บางคันเขาได้ 8 เที่ยวนะ 7 เที่ยว 8 เที่ยว ก็ผมเจอแต่งานฉีกครับ งานแบบส่ง 2 วันนะครับทุกคน เจอแต่งานฉีกกับงานลงมือนะครับ ไม่ฉีกก็ลงมือ 2 อย่าง เดือนเนี้ย 3-4 เที่ยวเนี่ย เที่ยวนี้น่าจะเป็นเที่ยวที่ดีที่สุดที่ ไม่ฉีกเท่าไหร่แต่ ในตั๋วมันไม่ฉีกหรอก แต่มันเป็นงานที่ต้องส่ง2วัน นะมันก็เลยกลับกลายเป็นว่าเราต้องไปหาที่นอนแล้วก็ต้องวิ่งกลับเข้าไปใหม่ นะมันถ้าเปรียบเทียบว่าไอ้นี่มัน ก็ฉีกแหละ <laughs> นะ เพราะว่ามันต้องออกมาแล้วก็ต้องกลับไปส่งซ้ำอีก ข้างในอีกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลงมือด้วยแต่ว่าทีนี้มันเป็นงานลงมือด้วยแต่ทีนี้เขาเอาแมคโครมาช่วยหิ้วไงก็เลยรอดตัวไปตรงนั้น มันก็เลยทำให้ผมแบบรู้สึกว่า บวกกับที่ผมกลับบ้านมาด้วยอะไรมาด้วยแหละมันทำให้ผม มีความคิดใหม่นะครับ mindset เริ่มเปลี่ยนนะ เมื่อก่อนนะผมยอมรับเลยว่าผมสู้หลังชนฝานะครับ นะงานจะมารูปแบบไหนผมก็สู้หมดแหละ เอาหมดนะครับ ยัดมาให้มา หรือจะยังไงนะผมเอาหมด มีเนี่ย หลังๆมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเริ่ม เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่อยากอะไรแล้วอะเหนื่อยนะครับ มันได้ ไม่เท่าที่ควรอะ งานบางเที่ยวนะ เดือนนี้นะสำหรับเดือนนี้นะ 3-4 เที่ยวที่ผมวิ่งมานะบางเที่ยวแทบไม่เหลือนะทุกคนเอาจริงๆมันก็เลยทำให้เรามานั่งคิดว่า ทำไปเพื่ออะไรวะเหนื่อยไปเพื่ออะไร อดหลับอดนอนเสี่ยงอันตรายด้วยนะอยู่บนหลังพวงมาลัยอยู่บนท้องถนนเนี่ย แล้ว วิ่งแล้วหักลบ ค่าน้ำมันค่าลงค่านู่นค่านี่ เหลือ1,000 กว่าบาท 2,000 นะครับแล้วเสียเวลาไปตั้งกี่วัน นะครับไหนจะค่ากินค่าแรงเราอีก มันก็เลยทำให้คิดว่าเราทำไปเพื่ออะไร นะครับ ต้องบอกก่อนว่างานอ่ะบาง เที่ยวที่มันไม่เหลือมันก็ไม่เหลือจริงๆทุกคน นะครับ ก็ เราก็ฟุ้งซ่านนะครับเอาจริงดิ่งนะครับยอมรับเลยว่าผมดิ่งความคิดผมดิ่งมาก นะครับผมอยากเลิกผมอยากหยุดแล้วเหนื่อย ถอนสมอนะครับเมื่อวานผมคุยกับไอ้เจ้าต้าเนี่ย ผมอยากถอนสมอผมเหนื่อยเหลือเกินนะครับ ถอนสมอคืออะไรคือทิ้งเลย นะ จะฟ้องก็ฟ้องจะอะไรก็ ว่ามา อยากเอาเวลาที่เหลืออยู่ไปทำอย่างอื่นเผื่อมันจะดีขึ้นกว่านี้ ความคิดนะ ดิ่งเลยนะครับ ถ้าใครติดตามผมดูผมใน TikTok หรือติดตามผมใน Facebook อะ ผมก็มีการลง TikTok ไปแล้วก็ ลงโพสต์ Facebook ไปนะครับว่าผมอยากจะเลิก เหนื่อยนะครับ สู้ไม่ไหว มันไม่ใช่ว่าสู้ไม่ไหวแบบนั้นนะทุกคนมันคือว่า มันสู้กับอะไรหลายๆอย่างอะทุกคนภาวะเศรษฐกิจก็แบบนี้ค่าซ่อมค่า maintenance ก็สูง นะครับ งานก็ต้องมา แข่งกับคนอื่น นะครับถามว่าแข่งยังไง มันก็ต้องมีอยู่แล้วระบบ งานแบบ คนได้งานดีงานไม่ดีนะครับ มีอยู่แล้วนะครับแต่อย่าให้ผมพูดลึกไปกว่านี้เลยนะ มัน จะยาวนะครับ คนได้งานดีก็ดีคนได้งานไม่ดีก็ไม่ดีนะครับ ยิ่งเรามีปากมีเสียงมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งไม่เป็นผลดีกับเรานะบางคนบอกว่าทำไมไม่คุยทำไมไม่พูดกับเขาโน่นนี่นั่น ผมทำมาหมดแล้วครับยิ่งทำยิ่งเข้าตัวผมบอกเลย <laughs> อยู่เฉยๆดีกว่านิ่งๆดีกว่านะครับ นั่นแหละ ไอ้เที่ยวล่าสุดนี้ผมก็คุยนะครับ ผมก็บอกว่าเที่ยวก่อนนั้นผมก็โดนไปภูเก็ตลงหน้างาน10กว่าตัน นะครับลงงาน2วันถึงจะเสร็จ หลายจุดเนาะ ก็คุยไปก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรหรอกครับเขาก็พูดปัดๆไปก็จบ นะ แล้วยิ่งคุยมันยิ่งรัดตัวเราไง ก็เลย ก็ว่าจะไม่พูดไม่คุยแหละแต่บางทีมันก็อดไม่ได้นะครับ คือเราเหนื่อยไงเราเจอแต่งานแบบนี้เราท้ออ่ะ ผมก็เลยแบบรู้สึกโอ้ยนะจะเลิกดีไหมวะ นะ ก็เลยมาตั้ง ไอ้นี่ใหม่ตั้งหลักใหม่เอาลองดูอีก สักปีสินะครับปีเนี้ยมันสิ้นปีแล้ว ลองดูว่าถ้าปีหน้าเนี่ย มันยังไม่ดีขึ้นนะครับมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ยังงานยังแย่งานราคายังตกต่ำอย่างนี้อยู่นะครับ ก็ ผมน่าจะเฟดตัวออก แล้วแหละ นะครับ ลองสู้อีกสักปีนะครับผม ไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้ไงทุกคนถ้ามันไม่ได้ไม่ดีไม่อะไรเลยอะนะ ผมก็อยากจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเผื่อมันจะดีขึ้นอย่างที่บอกอะนะผมอยากไป มี2อย่างที่ผมอยากจะทำมากๆตอนนี้คือ1เปิดร้านยาง นะครับปะยาง นะครับปะยางขายยางเปอร์เซ็นต์2นะครับ เปิดร้านลาบก้อยส้มตำนะครับซึ่งเป็น ของที่ผมถนัด นะ ส่วนการทำร้านยางก็ อาจจะยังไม่ชำนาญนะครับ แต่ทำได้ นะครับทำได้ทำเป็น ก็ อยากจะลองทำนะครับถ้าเกิดว่า หยุดตรงนี้แล้วถอนสมอตรงนี้แล้วจริงๆนะผมอยากจะลองทำนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอดูแนวโน้มก่อนนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง นะถ้ามันยังไม่ดีขึ้นก็ น่าจะต้องจากกัน นะครับ แน่นอน แวะพักรถแป๊บหนึ่งนะครับ เคาะยงขยางหน่อย แม่บ้านยังไม่เก็บมุ้งเลย <laughs> บ่าย 2นะครับผมมาถึงถนนมาลัยแมนแล้วนะครับ ก็วาร์ปกันมายาวพอสมควรนะ เพราะว่า วันนี้มีสาย ติดสายโทรหลายคนเลยนะครับ <laughs> หลายสายเลยนะครับก็เลย วาร์ปยาวหน่อย ก็จากตรงนี้ไปประมาณ40กิโลครับทุกคน บ่าย 2นะครับก็นั่นแหละก็ถึงประมาณบ่าย 3แหละครับ มาถึงตรงนี้ก็ทางมัน รถมันเยอะ นะครับมันก็เลยรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรนะ รู้สึกว่ามันช้านะครับ แล้วเส้นนู้นก็รถสัญจรเยอะมากนะครับเส้นหลักนะ เส้นวังมะนาวมานครปฐมอะ เพราะว่า ถนนพระราม 2เนี่ยรถติดนะครับ เนื่องจากสะพาน เครนยกสะพานถล่มนะครับ เครนยกสะพานพังเนาะทุกคนก็น่าจะเห็นหลายคนน่าจะเห็นในข่าวแหละ เราโชคดีนะครับที่เราได้มาทางนี้นะถ้าไปทางนู้นก็โอ้ จริงๆขาเข้าก็ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันเป็นอยู่ขาออกนะครับ เมื่อกี้ คุยกับน้าเหลียวน้าเหลียวบอก ขึ้นงานออกจากโรงงานมาตี 4นะครับแล้วแกมาถึงตรงนั้นอะมาติดอยู่ตรงนั้นอะ 3-4 ชั่วโมงแกไม่ได้หลับได้นอนเลย รถต้องขยับทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็แกเพิ่งจะหลุดไปเมื่อไม่นานมานี่เอง นะ แบบนี้คือเสียเวลาเลยนะครับเสียวันเสียเวลาเลยแหละ ถ้าโดนแบบนี้ ไปครับผมเราก็ จวดยาวๆนะครับรีบไปลงให้ทันวันนี้นะครับเผื่อได้งาน <laughs> นะครับเพราะตอนนี้อยู่คิวที่ เท่าไหร่อะ คิวที่3จริงๆตอนแรกนึกว่าเมื่อเช้านึกว่าอยู่คิว4ไม่ใช่นะครับอยู่คิว5เพราะว่า มันมีคันหนึ่งที่เขารับงานแล้ว เหมือนงานไป สงขลามั้งแล้วน้ำท่วมนะครับตอนนี้สงขลาน้ำท่วมนะลงของไม่ได้เขาก็เลยยกเลิกงานตัวนั้นไปก็รองานใหม่ก็เลยกลายเป็นว่าผมก็เป็นคิว4นะครับเอ้ยเป็นคิว5นะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นคิว4แต่ก็ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้ก็มีลุ้นอยู่ครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรก็ทำรถ <laughs> นะเช็ครถซ่อมบำรุงรถนะครับ อาจจะทำไฟท้ายอาจจะไอ้นี่นะครับเอารถไปทำไฟที่บ้านนวัดนะครับไปซ่อมไฟท้ายเหมือนเดิม แล้วก็ เปลี่ยนโช้คนะครับ เปลี่ยนโช้ค ถ้ารื้อแหนบเนี่ยน่าจะคนเดียวน่าจะไม่ไหวน่าจะต้องรอนวัดมาช่วยนะครับนวัดยังไม่ได้ขึ้นงานกลับเลย ฝนตกแกก็ไม่ได้ไม้ฟืนนะครับขึ้น รอขึ้นไม้ฟืนอยู่ วันนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้น ไม่รู้ว่าแกจะ มาถึงวันไหน มาถึงก่อนบ่าย 3นะครับ ก็ มาถึงประมาณอีก10 นาทีมั้งจะบ่าย 3มาติดเทรลเลอร์1คันนะครับก็ได้ลงแล้วแหละนะครับตอนนี้ จะ4 โมงแล้วนะลงก็จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือลงได้ครึ่งหนึ่งเนาะไม่ใช่จะเสร็จลงได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จนี่ก็ตีรถกลับไปสระบุรีนะครับ ตอนนี้งานออกผมเหลืออยู่คิว2แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็มาลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็รอนู่นแหละวันจันทร์ เพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะนะครับ ระหว่างรอผมก็อาจจะซ่อมบำรุงรถนะครับก็มีหลายจุดอีกที่ต้องทำอยู่นะครับ โดยเฉพาะล้อคาน2ที่มันดังก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งนะ ก็ต้องแก้ไขนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไม้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ